สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพาไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็จะพาไปดูวิธีการว่าถ้าเรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว เราอยากเดินทางไปพัทยาโดยรถบัสเนี่ย เราจะเดินทางได้ยังไง แล้วไปตรงไหนส่วนไหนของสนามบินสุวรรณภูมิ ถึงจะเจอรถบัสที่จะเดินทางไปพัทยา เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
การเดินทางนะคะ พอเรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ และจะเดินทางต่อไปที่พัทยาด้วยรถบัสนะคะ เดินทางกันยังไง ก็คือถ้าเรามาถึง สนามบินสุวรรณภูมิฝั่งขาเข้าแล้วนะคะ ก็เดินออกมาเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เดินลงมาชั้นที่1นะคะ ก็เดินตรงมาประตูที่8เลยนะคะนี่ค่ะ ซึ่งฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นศูนย์อาหารนะคะ ตรงนี้ประตูที่8เรามุ่งหน้าไปด้านโน้นนะคะเห็นไหมคะ ตรงป้ายด้านโน้นจะมีเคาน์เตอร์ขายตั๋วรถบัสอยู่นะคะ จะมีเกาะช้างเกาะกูดพัทยาหัวหินนะคะอยู่ตรงนั้น ก็มาซื้อตั๋วตรงนี้เลยนะคะ
ค่าโดยสารคนละ 143 บาทค่ะ ถ้าเรามีกระเป๋าใบใหญ่น้ำหนักเกิน 20 กิโลกรัมขึ้นไป จะต้องจ่ายค่าระวางกระเป๋าใบละ 20 บาทนะคะ ส่วนเวลาเดินรถ เที่ยวแรกเขาจะมีตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาไปจนกระทั่งถึงเที่ยวสุดท้ายเวลา 21 นาฬิกา และรถจะออกทุกๆ 1 ชั่วโมงค่ะ
ซื้อตั๋วแล้วก็ดูว่ารถที่เราซื้อเนี่ยเวลาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ยืนรอรถบัสอยู่บริเวณนี้นะคะ ยืนรออยู่บริเวณนี้พอถึงเวลาหรือรถบัสมาเทียบชานชาลาแถวด้านนอกแล้วก็จะมีพนักงานจากรถบัสมาเรียกเรานะคะผู้โดยสารก็ทยอยกันไปขึ้นรถบัสค่ะ เดินออกมาแล้วนะคะจากประตู8ตรงเนี้ย มี คนของรถบัสนั่นแหละค่ะเขามาเรียกผู้โดยสารไปขึ้นรถบัสนะคะเที่ยว 18 นาฬิกา ตอนนี้พวกเราก็เดินออกมานะคะ ล็อกแรกนี่ไม่ใช่ เดินข้ามถนนไปล็อกต่อไปนะคะ ล็อกต่อไปค่ะ รถบัสจะอยู่ฝั่งโน้น นะคะ เข็นกระเป๋าไปเรื่อยๆค่ะ รถบัสก็จะจอดรออยู่ด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้อย่าสับสนกันนะคะเรื่องรถบัส เนี่ยจะมี สองอย่างนะคะที่ไปพัทยา รถบัส คันหนึ่งเนี่ยเขาจะไปที่สถานีรถบัสของพัทยานะคะอยู่ที่พัทยาเหนือที่เยื้องๆกับแมคโครนะคะ ส่วนอีกรถบัสหนึ่งนี่นะคะเนี่ยเป็นรุ่งเรืองทัวร์ที่เขาจะไปถึง จอมเทียนนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า2รถบัสเนี่ยก็เป็นบริษัทเดียวกัน แต่ว่าบัสตัวนี้นะคะเนี่ยสีน้ำเงินขาวเหลืองนี่นะคะเขาจะไปที่จอมเทียนไปตามถนนสุขุมวิทแล้วก็มีจุดจอดอยู่ที่3จุดนะคะ นี่ค่ะเวลาไปพัทยาต้องดูให้ดีนะคะว่าเราจะไปเฉพาะที่พัทยาเหนือที่ ขนส่งหรือว่าเราจะไปลงสุขุมวิทหรือไปจอมเทียนนะคะดูดีๆค่ะ ตอนนี้เตรียมเอากระเป๋าขึ้นรถแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวผู้โดยสารก็ขึ้นรถได้ถ้าประตูเปิดนะคะ เขาจะติดแท็กกระเป๋าให้ด้วยค่ะเวลาเอากระเป๋าขึ้นรถนะคะ ตอนนี้พวกเรานั่งในรถบัสแล้วนะคะเที่ยวนี้คือเที่ยว 18 นาฬิกาค่ะผู้โดยสารเต็มนะคะ ขึ้นมาแล้วก็นั่งตามหมายเลขที่นั่งเลยค่ะโดยสารขึ้นรถครบแล้วถึงเวลาแล้วนะคะ รถก็เคลื่อนออกจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะตอนนี้ ไปค่ะเดินทางตลอดปลอดภัยนะคะ รถมาถึง pattaya นะคะตอนนี้จอดจุดแรกค่ะ pattaya เหนือนะคะ จุดที่จอดก็คือถ้าเราขับตรงมาจากมอเตอร์เวย์นะคะพอจะเลี้ยวซ้ายไปพัทยากลาง ก็จอดเลยค่ะตรงนี้นะคะ จุดที่2นะคะที่รถบัสจอดที่ pattaya ก็คือ pattaya ใต้ค่ะ ตรงข้ามกับปั๊มเอสโซเลยนะคะ ตรงนี้ ค่ะ pattaya ใต้ค่ะ หลังจากที่จอด ตรง pattaya ใต้มาแล้วนะคะรถบัสก็ขับมาเรื่อยๆค่ะ จนกระถึงทางแยกเทพประสิทธิ์นี่ค่ะ ตรงข้างๆกับเอาเลท ก็รถก็เลี้ยวลง นี่ค่ะ ไปตามถนนเทพประสิทธิ์เลยค่ะ จะไปที่สถานีที่จอดของรถบัสนะคะ นี่คือสถานีสุดท้ายนะคะที่รถบัสจะจอด นี่ค่ะตรงฟู้ดมาร์ทนะคะ จอมเทียนนี่แหละค่ะ นี่คือ นะคะสถานีรถบัสนะคะ รถบัสมาถึงเรียบร้อยนะคะ สถานีสุดท้ายค่ะที่พวกเราลงจากรถบัสนะคะ คือสถานีของรถบัสนี่แหละค่ะที่เป็นออฟฟิศที่เขาขายตั๋วอยู่ตรงนี้นะคะใกล้ๆกับฟู้ดมาร์ทค่ะ ที่จอมเทียนนะคะ ถนน pattaya สาย 2ค่ะ
พอเราลงจากรถบัสที่สถานีสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเราจะเดินทางต่อไปที่บ้านหรือไปที่พัก ถ้ามีรถที่บ้านมาจอดรอรับ เขาก็มีที่จอดสะดวกสบายค่ะ หรือถ้าใครจะเดินทางด้วยรถบริการสาธารณะ เช่นรถสองแถวหรือแท็กซี่ ถนนสายนี้ก็มีรถสองแถววิ่งผ่านตลอดนะคะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีแท็กซี่โดยสารจอดรอรับผู้โดยสารอยู่ตลอดเวลาค่ะ สะดวกสบายนะคะ ส่วนพวกเราก็มีรถที่บ้านไปรับ และเดินทางถึงบ้านโดยตลอดปลอดภัยค่ะ ขอบคุณคนที่ขับรถไปรับด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ